มือตกอันดับหนึ่ง ถูกยกให้เป็นมือตกอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเกลลูกสาวของซุปตาชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิสรุตที่ใครเจอก็ต้องหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยก็ว่าได้ ล่าสุดอ้อมพิยดาได้มีโอกาสเจอน้องเกลเป็นครั้งแรก ซึ่งนอกจากหนูน้อยจะคว้าหัวใจป้าอ้อมมาครอบครองได้อย่างง่ายดายแล้ว ทางด้านน้องนาวาก็พลอยตกหลุมรักน้องเกลไปอย่างไม่รู้ตัวเมื่อได้เล่นด้วยกัน งานนี้ทำเอาอ้อมพิยดาถึงกับโพสต์ภาพบรรยากาศของอาการตกหลุมรักที่โดนตกจังๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า มาเชียร์น้องลุยติกลองวงสแลกกับเพื่อนๆเจอเกลเด็กน้อย น่ารักก่อมากป้าหลงเลยพี่นาวากับป้าพาเกณฑ์เล่นสนุกมาก ขากลับทิ้งตัวไม่ยอมลงให้ป้าอุ้มใจละลายเลยครั้งหน้านัดเล่นกันนะคะแม่ชมป้าโดนตกแล้ว C H O M I S M A T E R I A L G I R L ซึ่งต่อมาชมพู่อารยาก็ได้คอมเมนต์อีโมจิเป็นรูปหัวใจไว้ โดยอ้อมพิยดายังได้มาตอบกลับทันทีว่า น่ารักมากกก